เอ้ยวันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยอ่าใช่วันนี้วันครูเฮ้ยว่าวันครูต้องมีครูจออาจารย์สอนเก่งๆแน่นอนเลยเอาล่ะไปเรียนรู้วิชาดีกว่านะว่าแต่อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่แหละวิชาการอาณาเขตดินเอ้ยเรามีการเขตใบไม้เพื่อนเฮ้ยเรามีการอาณาเขต redstone เนี่ยการอาณาเขตอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนายไม่รู้เหรอช่วงนี้แต่ว่ามหาวิทยาลัยมากำลังมาอะไรเพื่อนนี่เรียวเรียวคิดเทนใครการอาณาเขตเลยน้อง <laughs> อะไรเนี่ยอะไรอะนายไม่รู้เพื่อนนายไม่ดูนายทำทำไงฮะเฮ้ยตอนนี้เพื่อนนะการอาณาเขตดิน เฮ้ยเป็นไงบ้างล่ะเพื่อนโอ้ยยึดเข้อาณาเขตดินเหรอเจ๋งเลยไปเรียนจากใครมาเนี่ย เรียนจากอาจารย์เอ่อใครวะลืมชื่อเอ้าชื่ออาจารย์ตัวเองเฮ้ยแล้วมีอ่ะเราก็ทำได้เพื่อนเราสามารถสร้างกำแพงขนาดใหญ่ได้นะเพื่อนรอเปล่ากำแพงใบไม้อ่ะเพื่อนเฮ้ยจริงเหรอไหนนี่เอาล่ะการอาณาเขตกำแพงใบไม้ นี่เป็นไงบ้างเพื่อนโอ้ยยึดเข้เจ๋งว่ะเฮ้ยขอฉันขอฉันขอฉันนะไม่เอาพอแล้วรู้ว่าเป็นการอาณาเขตไงอันนี้สร้างอาณาเขตได้เฮ้ยเท่เป็นไงล่ะเราเจ๋งเปล่าเรามีอาจารย์สุดเท่นะเพื่อนนะอาจารย์เหรอฉันมีแล้วนะใครอ่ะไม่บอกลุงสมิธไงอ๋อ อาจารย์ลุงสมิธที่ช่วยทำอาวุธนะใช่เอาล่ะถามลุงสมิธดีกว่าลุงสมิธลุงสมิธโอ้มันดูดิอาจารย์ลุงสมิธอ๋ออะไรเขากำลังทำอาวุธอยู่ฮะเดี๋ยวโขงหัวเลยจะ <laughs> โทษทีลุงแต่ว่าผมอยากจะเรียนรู้วิชาวิชาอะไรฮะก็สอนหมดแล้วฮะอาอาจารย์เอ้ยไม่ชอบอ่ะทุยไม่ชอบเลยเอ้ยเอาล่ะเรียกฉันว่าลุงสมิธเหมือนเดิมเลยนะโอเคไหมก็ได้ลุงแต่ลุงช่วยสอนทำอาวุธดีๆนะฮะอาวุธเหรอเอ้ยไปทำไม่ดีในคลังกระเป๋าก็มีเอาไปเอาไปทำเลยนะเฮ้ยผมมันยุ่งอยู่ ยุ่งด้วย อืมมีของกองพร้อมแต่ไม่ไม่มีทำดาบเทพบ้างลุงเฮ้ยดาบเทพก็ไปหาวัตถุดิบเองเนี่ยฮะโอ้เก็บมังกรเนี่ยเก็บมังกรโอ้ผมคงไม่มีโอ้ยจะอืม ไปได้เสียใจว่ะเสียใจแล้วว่าเฮ้ยอะไรฮะจอนนี่เหรออ่ะเธอสิฮะทำไมอยู่นี่เดี๋ยวโอเคมาหนึ่งสองสามเจอเฮ้ยปุ๊บอืมเฮ้ยนั่นใครอ่ะอ่าผมกำลังฝึกกับอาจารย์อยู่ฮะอาจารย์อะไรอ่ะอาจารย์คีเปอร์เหรอใช่แล้วฮะผมกำลังฝึกร่างกายเพื่อระเบิดตัวเองเฮ้ยระเบิดตัวเองเดี๋ยวก็ตายหรอกอ่าระเบิดตัวเองมันเป็นระเบิดพลังงานนะฮะอ๋อตกใจหมดเลยเฮ้ยทำไมทุกคนเป็นอาจารย์เลยนึกว่าวันครูใช่ไหมเหรออ๋อใช่ฮะก็วันครู มันได้อย่างงี้ดิโอเคโอเคโอเคคีเปอร์ช่วยสอนหรือเปล่าฮะอาจารย์แต่เจ้านายฮะเจ้านายฝึกร่างกายจะระเบิดฮะเออนั่นดีไม่ได้ฝึกได้บ้างวะเนี่ยโถ่เอ้ย ไม่ต้องเศร้านะฮะเดี๋ยวผมไม่กินลูกอมของว่าที่นี่เดี๋ยวต้องตามหาต่อไปอาจารย์นี่คู่ควรนะทำวุธก็เยอะแล้วแต่คืออยากทำอื่นบ้างอ่ะเออ อะไรมันเจ๋งๆเงี้ยเออ แย่ละไม่มีใครฝึกฝนเลยนะโหดูเป็นการอาเขตโหน่ากลัวเออโหว้าวนั่นมันเกาะแล้วเนี่ยเฮ้ยเจ๋งเอามาดูดีกว่าฮะไหนเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยเฮ้ยอ๋อ ข้าเห็นเจ้าอยากจะฝึกฝนวิชาวรุใช่ไหมอ่ะอ่าไม่อ่ะผมทำอาวุธได้แล้วคือยังไงอ่ะอืม ใช่ไม่ได้นะรู้สึกจะเสียดายเจ้าอีกนะทำไมผมมีอะไรร่างกายเจ้าแข็งแกร่งยิ่งนักขยายเจ้านั้นลองต่อยเจ้านี่สิต่อยอ่ะโอเคต่อยฮึบนี่ตั้งไปแปดอืมเป็นไงอ๋ออย่าอ่อนแอมาก่อนนี่เจ้าต้องให้หมัดของเจ้านี่ของเจ้าต้องแข็งแกร่งเขาก็ได้วิชาวิชาตัชนีเหล็กอ่ะตัชนีเหล็กเหรอฮึบฮึบฮึบไม่เห็นนี่เลยทำไปเรื่อยหมานี่ใส่ใจมันนี่ใส่ใจเหรออึ๊บอึ๊บว่าแต่ผมไม่เห็นเลยแท้ๆนะตาเอานู่นน่ะนะเออโอเคฮึบเฮ้ยมาคนนี้อีก <laughs> มันนี่เหรอโอเคไงต่อผมเลิกแค่ไปนะเองนะลองใส่ใจเข้าไปสิใส่ใจแล้วคิดว่านิ้วตัวเป็นเหล็กดูสินิ้วตัวเป็นเหล็กเหรอโอเค โอเคมา มาโอเคนิ้วเป็นเหล็กครับ เดี๋ยวนะพระเจ้าเฮ้ยหกสิบเหรอเป็นไงล่ะนี่แหละนี่ดีกว่าศิลปะการต่อสู้นะนี่คือดัชนีเหล็กที่สามารถทะลุทุกสิ่งนะยิงฝึกที่มหาลัยนิ้วเหล็กก็จะกลายเป็นนิ้วทองคำหรือนี่เป็นเพชรเพชรนะแต่มีจะมหาศาลมากขึ้นนะจริงเหรองั้นผมก็สามารถทิ่มด้วยใจดิใช่ถ้าเจ้าใช้หมัดนะโอ้เจ๋งเลยงั้นตัวผมสู้ได้ดิใช่จะลองดูไหมล่ะนั่นน่าสนใจเนี่ยโอเคเอาล่ะอึ๊บนี่โอ้ถ้าตีตีขี้ก็หกสิบเก้าแต่ถ้าตีปกติก็ไม่ต่างกันโอเคงั้นมาอีกหน่อยนึงตั้งจิตเอาไว้ที่หมัดแล้วก็เกรงเอาไว้เออ เฮ้ยเฮ้ย สองร้อยเมตรโอ้โหที่สามารถต่อยเดียวมังกรตายเนี่ยนั่นแหละพลังเจ้านี้ต่อยที่ดัชนีทองคำนะทองคำเหรอโอเคเป็นทางการพงเพียงจิตไปที่หมัดแล้วก็เกรงต่อไปก็ต้อง ปล่อยพลังใช่ไหมใช่เราได้ดิยาย ดัชนี เพชรเอ้ยโหสองเจ็ดสิบโอเคนี่แหละดัชนีเพชรที่แท้จริงนะโอ้โหสุดยอดเฮ้ยไม่อยากเชื่อมาก่อนทำได้ขนาดนี้โอ้โหว้าวว้าวว้าวโหตัวเด้งเลย สุดยอดเลยเอาล่ะเฮ้ยขอมาท่านอาจารย์ไม่ต้องห่วงฉันแค่ฝึกฝนนิดหน่อยนะเอาล่ะไปลองทดลองกว่าสิเขากว้างเหรอได้เลยไปลองสู้ดีอืมเอาล่ะเป็นอาจารย์คนนึงแล้วอาจารย์ดัชนีเหล็กโหสุดยอดแฮะไม่คิดไม่ฝันว่าจะแบบสามารถใช้ดัชนีเหล็กในการจัดการคนสู้ได้แค่แบบป่าพอนี่เลยโอ้โห เฮ้ยทีนี้ไม่ต้องกลัวดิเออดัชนีเหล็กนี่แน่เฮ้ยห้า damage เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่ damage นี่คือคูณเรื่อยๆเหรอเดี๋ยวเอ๋ของเองวันนี้ดิฮะฮะ โอ้โหเชื่อตายโอเคเรามาลองสิ่งน่ากลัวดีกว่าเออน่ากลัวอืม อะไรโหดๆดีกว่าเออลองเชิญดีกว่าเอาล่ะลองดิขอแบบตัวแบบจ้ำบึ้มบึ้มอ่ะพ่อมดเหรอฮะโอ้ยโอ้ยอะไรฮะทำอะไรฮะทำอะไรเอออะไรฮะเอาหมัดป่าพอ เออเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้ติดติดมือหัวเอ้ย อะไรเออพวกนี้สมิวนี่เออ นี่สมิวนี่เออเฮ้ยโอ้โหพอหมดนี่โอ้ยมึนหัวมึนหัวเอ้ยเอ้ยกับอ้วกหน่อยโอเคก็ไม่ได้ขนาดนี้หว่าเฮ้ยหรือว่าเป็นโหดที่สุดในที่นี่เลยวะไม่เข้าใจแต่โอ้ยเรือจอดเหรอโอเคเราเริ่มดีกว่ามีอะไรก่อนนะครับมาเผื่อจะเจออะไรบางอย่างอยู่มา let's go ฮึบอืม อืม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 โอ้ยเอ้ยถึงแล้วถึงแล้วแล้วไหนสิมีอะไรเราที่นี่ขุดได้ไหมเนี่ยฮะกลับบ้านแน่ฮะอ๋อสุภาพบุรุษทั้งหลายทั้งหลายใครอะอ๋อแล้วคุณเป็นใครเนี่ยฉันก็คือมหาเศรษฐีที่นี่นะแล้วคุณซื้อเกาะให้มันเลยเหรอใช่เอาล่ะ เธออยากจะให้ฉันเป็นอาจารย์ของเธอไหมอะทำไม ให้มาเป็นอาจารย์แล้วอะฮะผมมีเรื่องไหนอะอืมฉันเห็นแล้วเธอน่าจะแต่ว่าเติบโตและเป็นคนที่รวยมากกว่าที่ฉันได้นะจริงเหรอแล้วว่าทำไมอะอันดับแรกนะจะสอนเธอการหาตังค์ได้ง่ายเลย แล้วผมทำไงหากเธอไม่มีทุนแล้วก็เธอต้องหาทุนไม่ได้อะไรที่ได้มาแบบฟรีๆหรือว่าแบบไม่ต้องใช้แรงมากนะไม่ต้องแรงมากเหรองั้นอันนี้สเต็กเลยเอ้ยฉลาดนิดเดียวว่าแต่ฉันไม่ว่าจะให้นะอ้าวไม่ให้งั้นผมต่อยผมป่ะเอ้ยฉันไม่สู้คนอ้าวเอาให้ก็ได้อันนี้แค่นี้เออนะแล้วไงต่อต่อไปการสร้างมูลค่านะนี่คือสเต็ก diamond ใช่ไหมใช่ผมแล้วไงต่อสเต็กนี้หากขายไปโดยจริงไม่สามารถที่จะซื้อกินได้เอางั้นล่ะนี่คือได้ต้นทุนฟรีแล้วต่อไปเธอต้องขายไอ้คนหนึ่งเพื่อเขาเอาตังค์ให้กับนายแล้วเราจะเอาซื้ออะไรต่อฮะงั้นเหรอเออ งานเอางี้ผมจะอืม ทำไงนะทำไงต่อไปนะ คำถามเออคำถามโอเคงั้นผมจะไปอ่าถ้าผมได้เงินมาผมจะทำการซื้อโรงงานผลิตเนื้อวัวแล้วก็เอาเนื้อวัวเนี่ยไปชุบกับเพชรเพื่อเป็นสเต็กเพชรแล้วก็ขายต่อโอเคไหมโอ้แต่อย่างนั้นถ้าเราผลิตการจำนวนมากมันก็มูลค่าจะลงเลยสิแน่นอนผมจะไม่ขายคนทั่วไปผมจะขายให้คนรวยโอ้ โอ้สุดยอดเลยเขาคิดสุดยอดมาเลยนะแหม เอาล่ะเห็นแก่เธอว่าเธอไม่รู้สึกของฉันนะเฮ้ยจริงเหรอเธอจะให้ก่อนนี่กับเธอนะให้ก่อนนี่กับผม งั้นผมก็ไม่ไม่ต้องมีเสียต้นทุนเลยผมก็ทำทุกอย่างนี่ใช่นะทำไมจริงเลยอ่ะผมผมแค่ลูกศิษย์นะอ่าอาจารย์คนนี้ก็ต้องผู้การสืบทายาทนะทายาททำไมไม่มีลูกอ่ะเอ้ยมีลูกก็มันก็แบบมันก็มันแต่พวกโง่ๆนะฉัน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 ชอบเธอมากกว่านะถ้าชอบผมมากกว่าแล้วโอเคงำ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 ไม่กินดีกว่าเก็บไปดีกว่าโอเคแล้วท่านอาจารย์ว่าไงลูกศิษย์อืม ผมนั่นนะผมนะฝันว่ามีอาจารย์มาผมมีสองคนแล้วสองคนเลือกเยี่ยมเลยสามคนสิแล้วผมมีคนนึงอ่ะเอ้ยคนนึงเป็นใครอ่ะผมไปได้เป็นอาจารย์ที่ช่วยจีบสาวนะจีบสาวมันไม่จำเป็นนะนะ <laughs> ไม่จำเป็นเราจะจีบสาวนะเอ้ยเรื่องสาวจะเป็นนานนะช่างเถอะนะโถ่จะจีบสาวบ้าง น่ารักบ้างอย่างเงี้ยใช่ไหมบอกไม่ <laughs> มันได้อย่างงี้สิแต่ผมก็คงมีอาจารย์สองสามคนก็โอเคละเอ้ย